อยู่คนเดียวถ้านานกว่านี้กลัวมันสิเศร้า เสียงลำโพงมันดังแต่เสียงลำพังมันเหงา
สบายดีพ่อแม่พี่น้องขอต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องพุดทะสอน Channel มื้อนี้น้องพาทุกคนมาออกกำลังกายนำกันเนาะอยู่ที่เขตพิเศษเนาะอยู่ที่บึงธาตุหลวง อันนี้นี่ก็ถือว่าเป็น ศูนย์รวมของคนที่ฮักสุขภาพเนาะก็จะมีอยู่บึงธาตุหลวงนี่แล้วก็อยู่ที่ดงโดงเนาะเป็นสนามกีฬาที่ว่าคนมักไปเล่นออกกำลังกายกันแล้วก็อยู่ที่แคมป์ของอืมก็จะมีประมาณนี้แล้วก็ อยู่บึงธาตุหลวงนี่ก็ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่ว่าหลายๆคนให้ความนิยมมาเนาะเพราะว่าเป็นสถานที่โล่งแล้วก็สะดวกต่อการแล่นเนาะแล้วก็เพิ่นก็มีการจอดรถอย่างเป็นระบบระเบียบตามแคมทางมีบ่อนจอดรถจักรรถใหญ่พร้อมรถใหญ่ก็จอดฟรีเด้อและมีอาหารการกินหลายเนาะเฉพาะวันหยุดนี่แฮ่งหลายเนาะก็จะมีทั้งช่วงตอนเช้าแหน่ช่วงตอนแลงแหน่แต่ว่ามื้อนี้น้องพาทุกคนมาช่วงตอนแลงเนาะมื้อนี้เราก็จะมาออกกำลังกายนำกันเนาะ แล่น เอาจักรอบดีพี่น้องเอาจักสองรอบก็พอติเนาะ รอบหนึ่งหั้นประมาณสองกิโลพี่น้องสองกิโลปลายอ่อนๆสองรอบก็สี่กิโล <laughs> ตอนนี้ก็เป็นช่วงค่อยค่ำยามแลงเนาะประมาณห้าโมงครึ่งแล้วพี่น้องตะเว็นก็เกียมตกดินละ เดี๋ยวเราก็จะมาออกกำลังกายนำกันแล้วก็สิไปซอกหาแนวกินแซ่บๆกินนำกันเนาะทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็นัดหมู่มาพร้อมแต่ว่าอืมจักเพิ่นอยู่ไสบุยังบ่ได้ทันส่งหาเลยลงมาน้องก็มาวอร์มย่างท่าละ เนาะเนาะมื้อนี้ก็พามาเบิ่งบ่อนออกกำลังกายอยู่ที่สปป.ลาว อยู่เวียงจันทน์นำกันเด้อพี่น้องเด้อ <sighs> หลายคนก็แบบบางคนเขาเจ้าก็เอาเอาโต๊ะเอาเต็นท์มาเองซี้เนาะแล้วมากางอยู่ข้างๆก็นั่ง ชมวิวบึงเนาะนี่ แต่กี้อันนี้มันแฮ่ง อยู่นี่มันแฮ่งแบบบึงใหญ่กว่านี้เนาะแต่ว่าเขาเจ้าขุดออก แล้วก็ ทางฝั่งจีนเพิ่นก็สร้างตึกสร้างหยังใส่อพาร์ตเมนต์คอนโดใส่ สบายดี บ่ออกกำลังกายบ่เจ้า
แม่น
กิน <laughs> บ๊ายบายกินข้าวนำบ้านเลย พี่น้องเขาก็มานั่งดื่มชิลๆกับครอบครัวแบบซี้เนาะ อืม แล้วก็อยู่นี่มีสวนสนุกนำใดอู้สีบัวพุ่นจักหน่อยเราสิย่างไปฮอดแล้วเดี๋ยวพาไปเบิ่ง ไปถ่ายรูป ไปเดี๋ยวจักหน่อยสิพาแล่นเด้อทุกคนเด้อ สบายดีมาถ่ายหยังกันน้อ
อยากถ่ายรูป
มีอะไรฮู้
ถ่ายคนงาม
ตึ๊ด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  พอเสร็จแล้วเราว่ากินฮ ฮอดไสแล้วพี่น้อง และพี่น้องทางบ้านเด้ได้ออกกำลังกายกันอยู่บ่รักษาสุขภาพกันแหน่เด้อเนาะช่วงนี้อากาศก็เนี่ยเย็นหนาวๆเนาะอากาศแปรเปลี่ยนหลายคนก็บ่เป็นเป็นหวัดเป็นไข้เด้อพี่น้องเนาะสุขภาพสำคัญเด้เนาะบ่เจ็บบ่ป่วยมาก็บ่รู้ว่ามันสำคัญอีหลีใดมันเฮ็ดให้เรามีแรงหาเงินหาคำต่อเนาะคันสุขภาพบ่ดีจิตใจก็บ่ดีเด้พี่น้องเอ้ยพาย่างชมบึง ทางลงแบบนี้จึงย่างไปเบิ่งแคมน้ำเนาะพี่น้องอยู่นี่ถือว่าเพิ่นจัดสรรน้ำได้ดีไดน้ำสะอาด ใส แล้วก็บ่มีกลิ่นเหม็นอีหลีแบบนี่เป็นบึงพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง ถือว่าเพิ่นจัดการน้ำได้ดีได้อยู่นี่แต่ก่อนคนมาหาปลาหลายหลายเดะแต่ว่า เดี๋ยวนี้บ่เห็นแล้วน่าจะบ่มีปลาแล้วบ่เนาะเนาะตะเว็นก็เกียมกำลังตกดินละอืมอันนี้ก็คือบึงธาตุหลวงที่ว่าเพิ่นสร้างเป็นคอนโด เป็นอพาร์ตเมนต์ เป็นตึกสำนักงานต่างๆ น้องก็เคยมารีวิวอยู่ใดเนาะเพิ่นก็เปิดให้ประชาชนลาวเราได้มาใช้พื้นที่ส่วนนี้ได้มาออกกำลังกายกันอ่ะเดี๋ยวเราไปย่างต่อดีกว่าเราไปย่างแคมทางเนาะเห็นบ่ตึกบัวๆพู้นสวนสนุกเดี๋ยวครบรอบหนึ่งน่าจะเอากระเป๋าไว้รถแล้วเราก็จะได้แล่นสะดวกกว่านี้มาแถวนี้ก็จะบ่มีรถใหญ่มาจอดแคมทางแล้วเพราะว่าเขาเจ้าคั่น
อยู่คนเดียวถ้านานกว่านี้กลัวมันสิเศร้าเสียงลำโพงดังแต่เสียงลำพังมันเหงา
โอ้เพิ่นมีน้ำมะพร้าวสดๆขายพร้อม น้ำมะพร้าวนี่ขายหน่วยเท่าไหร่นะ
สามสิบห้าสามสิบ
สามสิบห้าสามสิบ
อืม
สามสิบสามสิบห้าเนาะปอกให้พร้อมแบบนี้เลย มื้อหนึ่งนี่ขายหมดหลายบ่อ้าย
บ่
หมดบ่โลหนึ่ง
บ่เบิด
<laughs> ขายดีอยู่เนาะ มาจากชั่วโมงไอ้ สองชั่วโมง อืม นี่ลูกค้าเพิ่นก็ซื้อมาบ่ขาดเลยไปเดี๋ยวย่างต่ออุ้ยสบายดี เจอแล้วคนสวย หมุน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 เทเดน ตายหุ่นบักดีๆยังออกกำลังกายอยู่เนาะหรือว่าเป็นน้ำออกกำลังกายบ่หุ่นจึงดีแบบนี้ ปะ
กินแล้วก็นอน
เจอโตแล้วพี่น้องเจอแล้วน้องทิพย์ วันนี้นัดกันมาออกกำลังกายเขาเสียวจากครอบนะ
ไหวจะคอ
สามเลย ไหวบ่ โอ้ยหุ่นดีเว้ย เซ็กซี่นุ่งสิงามงามเมื่อหน้านุ่งขาสั้นให้เอ้ยเบิ่งได้ดู
ว่าสิลงมาอยู่ได้มื้อนี้นะแต่ว่าย้านมันหนาว
เออ อุ้ยเขาออกกำลังกายไปแป๊บเดียวเหงื่อออกแล้วมันก็ร้อนแหละ ปะมื้อนี้เราเป้าหมายเราสามรอบหกกิโลเนาะ แล้วเราก็ออกกำลังกายด้วยกันแล้วเราก็จะไปซอกกินนำกันบัดนี้ <laughs>
หมูทัน
ไปย่างต่อกัน คนสวยเขามาสิเนาะ งามก็งาม กินโตก็หอม <sighs> เมื่อย แล่นมาเลยเด้นี่ ตอนนี้ก็ฟ้ามืดแล้วได้จักรอบแล้ว
ได้สอง
สองฮอทางบ้านของทุกคนอากาศเย็นบ่เนาะอยู่บ้านพวกเรานี่ก็คือแบบ เย็นเนาะตกแลงมาสิ ไม่สวยกันฮ้อนอยู่เบิ่งดูมีหยังกินแหน่เดี๋ยวเรามาถามแม่ค้าเบิ่งก่อน โดยขอถามหน่อยได้บ่อันนี้เป็นเมนูตำบ่เมนูอิหยังอันนี้
อันนี้จะเป็นตำเด้อเจ้า
อ๋อ เป็นตำ มีจืดลูกชิ้น มีเบียร์พร้อม กินหยังบ่น้องสาว นี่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 เดี๋ยวพามาเบิ่งรายการแนวอยู่แนวกิน ราคาเริ่มต้นก็ประมาณสี่สิบห้าพัน สี่สิบพันข้าวไข่เจียวสี่สิบพันนี่ข้าวผัดก็มีเนาะ เอาไปใส่ละอ้าว ไปย่างเลาะเบิ่งย่างเลาะเบิ่งเรา แล้วเพิ่นก็จะมีบ่อนนั่งแคมปิ้งเนาะทางด้านหลังให้นั่ง กินน้ำกินข้าวกันเนาะพี่น้องเนาะแถวนี้ก็จะเป็นโชว์รูมรถหลายหลายเลยเดะอุ้ยมี มีอาหารคลีนด้วย นี่ มักหยังนะมักเล่น
มักเลนสายพันธุ์เนเธอร์แลนด์ หอมกรอบเป็นคืออะไรแบบอย่างคือองุ่นเลยนะ ตัวนี้จะออกคือบักเลนอ่ะบักเลนซีนบ้านเฮาค่ะเนาะบักเลนเนื้อแต่ว่าตัวพวกนั้นนี่จะเป็นรสชาติบ่คือบักเลนเลยเป็นคือบักไหม้
แปลว่านั่งกินได้แบบสบายสบาย
แม่นแต่ว่าเขาก็ล้างก่อนเนาะแล้วเขาก็เข้าตู้เย็น
<laughs> แนะนำล้างก่อน
โดยตัวนี้จะเป็นสี่สายพันธุ์ จะมีตกดำพร้อมแล้วเขียว
คนกันเลยวะ
อันนี้คนละสายพันธุ์เลยนี่ โตเขียวเป็นอะไร มันจะเป็นชื่อว่าจังไหนแบบต้องเบิ่งรีวิวนะ มันมีรีวิวกรอบกรับหวานหอม
แล้วตัวนี้เด้
มา
ตัวนี้จะเป็นคือบักเลนเนื้อบ้านเฮานี่แหละแต่ว่าสายพันธุ์เนเธอร์แลนด์เบิดแซ่บรับประกันเลยว่าแซ่บ
มาขายทุกมื้อบ่
ขายเสาร์อาทิตย์
ตอนเช้าก็มาหวา
แม่นแล้ว
มาเช้าแลง
กล้องเท่าใด
กับกับละแสน
กับละแสนมาตั้งบูธแบบซี้ขนาดส่ำนี้มีราคาบ่
มื้อหนึ่งสี่แสน
ส่ำนี้หวะ
แม่นแล้ว
เว้าจักแมตคูณจักแมต
อ่าตอนเช้าหันจะมีที่ว่าเอื้อยอยู่นำกันหั้นแต่ว่าตอนแลงเราบ่มา
เอออ๋อเพิ่นก็มีอั่นแมตกะเล่ให้อยู่เนาะ
โดย
มื้อหนึ่งหวะ
แม่นเฉพาะมื้อหนึ่งเช้าแลง
อืม อืมมาเบิ่งมาเบิ่งองุ่นมาเบิ่งองุ่นฮัลโหลคนสวยทำไมวันนี้เซ็กซี่จังเลย เอ้ยจะครอบแล้วมื้อนี้
มาคนเดียว
กี่รอบแล้วครับ
สามรอบแล้ว
ว้าวจะกิโล
ตึง
เบิ่งบ่เป็น
ห้ากิโลหนึ่งชั่วโมง
โอ้เกือบหกกิโลแล้ว
แมน
บ่ธรรมดาดาเป้าหมายเอาจักกิโลดี
พอแล้วเจ็บตีนแล้ว
<laughs> แถวนี้ฮ้านใดแซ่บ
<laughs> มักเล่น
โอ้ย เป็นอิหยังสาวๆคือมากินบักเล่นกัน
ผิวจะได้เงา
สงสัยต้องได้กินแล้วแหละ เฮ้ย มามาพี่ดูมาพี่ดู สบายดี อันนี้แม่นมาแต่ไสนี่เจ้า
มาแต่ปากซอง
มาแต่ปากซองเลย
โดยแม่น
กล้องเท่าใด
อืม
กล่องหกสิบพันกีบ
เอาอะไรกล้องบอลลูนวะ
ถ้าซื้อเป็นแก๊ส ถ้าซื้อเป็นแก๊สหกแสนจะมีสิบสอง้กล่อง
โอ ราคาเดียวกันเลยบ่
โดย ถ้าเป็นแก๊สจะตกกล่องละห้าสิบพัน
อ๋อซิมในเด้อ
โดยซิมเลย มันจะมีลูกใหญ่ลูกน้อยปนกัน
เพิ่นให้ซิมพร้อมพี่น้อง กล่องหนึ่งนี้ประมาณจักขีด
กล่องหนึ่งมีร้อยสองห้ากรัม
อืม อืม หวานจัง
เอ๊ะเอาสองกล่องเนาะ
เฮ้ยรู้สึกว่าตกมาเดือนนี้
อันนี้มันปลูกอยู่ปากซองนี่ว่ะ
โดยแม่นปลูกอยู่ปากซองบ้านเราเลย
โอ้คักแท้ ทิพย์จั่งใดนี่
เอาบ่น้องเอาแล้วได้สองโอนแน่
เอาหนึ่ง
ว้า
ได้บ่
มาขายทุกมื้อบ่
อ่า บ่ได้มาขายทุกมื้อแต่ว่าเราขายออนไลน์
ขายออนไลน์
โดยแม่น
มื้อนี้เป็นมื้อที่เท่าใดแล้วที่มาขาย
มื้อแรกเลย
ว้าวแท้
<laughs> แม่น
เห็นอยู่เห็นนำ Facebook อยู่
แม่นบ่
เออ
แม่น ส่วนหลายเราจะขายอยู่ อ่า ทางออนไลน์หลายกว่า โดย ขอบใจหลายหลายเด้อ
ขอบใจ อุ๊ย ยังบ่ได้จ่ายเงิน
ใจหลายหลาย
พีบ อิหยังกับกูนี่ จับให้หน่อย จับให้หน่อย เห็นบ่บัตรที่ของตัวเองเงินบ่มีเด้นี่ <laughs> เงินบาทไรเท่าใดร้อยหนึ่ง
แปด
เออมึงเดี๋ยวเดี๋ยวโอนโอนเอาซะมันไม่ตึง เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้กล่องเดียวเดี๋ยวนี้เรทเงินบ้านเขาเท่าใดละบาทกี่
ประมาณหกแปด ห้าแปดบาท เกือบเก้าสิบ
เกือบเกือบหกเก้าศูนย์เนาะถือว่าเงินขึ้นเด้
อุ้ยมือนะเขาไปแตกอยู่อัน อยู่ด่านแห่งหกเก้าสอง
พู้นน่ะไปซื้อเอานะแพงเนาะ
มือแห้ง
มาแลนได้บักเลนกับได้บลูเบอร์รี่บ่ กินบักเลนแล้วผิวสีผิวใสว่ะ
ผิวจะได้งาม
ผิวงามว่ะ ต้องต้องได้กินแล้วแหละ
ขอบใจหลายๆเด้อ
ไปเฮียนกินขอบใจ ไปเขากลับไปโซนนั้นตื่มมาดิ พี่ระวังรถนะจ๊ะคนสวย มาห้านปูคำ คำขายทุกอย่าง
ขายทุกอย่าง แม่นอยากเจ้าอยากกินหยัง
เอา
สาลีนี่เป็นปันวะ
แม่นสาลีเป็นปั่น
จอกหนึ่งราคาเริ่มต้นเท่าไหร่ สี่สิบพัน
ของปั่นธัญพืชสาลี่หยังแม่นเริ่มต้นสี่สิบพันกีบคันน้ำมะเกี้ยงสดละแม่นสามจอกสามสิบ
โอ
คัน้น้ำมะพร้าวก็ประมาณยี่สิบห้าหาสามสิบ
อ่าเอาถั่วปั่นหนึ่ง
ตัวปั่นหนึ่งเนาะ
ปั่นถั่วรวม
ปั่นรวม
น้องเอาหยัง
เอาสาลีปัน
สาลีปั่น
ไอ้จอมบ่เอาเด้อ
ขายดีบ่
ดีดีดี
มาแต่จักโมงมื้อนี้
เสาร์อาทิตย์เด้อทั้งเช้าทั้งแลงเลยตอนเช้าก็มาขายตอนแลงก็
ตอนเช้าจักโมง
แม่นตอนเช้าก็ประมาณแปดเจ็ดแปดโมงเช้าเจ้า
ฮอดจักโมง
ตอนเช้าอะนะฮอดประมาณสิบโมงเขาก็ปิดแล้วตอนแลงเขามาใหม่ตอนแลงก็จะเริ่มห้าโมง
หาจักโมง
หาประมาณเจ็ดโมงเจ็ดโมงครึ่งเราก็เริ่มปิด
อ๋อ เป็นอะไรเดี๋ยวนี้คือบ่เห็นไปยิมล่ะ
เดี๋ยวนี้ว่ะเดี๋ยวนี้เนี่ยมาเป็นสิเป็นหัวแถวแล้วตั้งแถวใหม่แล้ว
สิมาเป็นตั้งแถวใหม่แล้ว
บอสิเริ่มไปวันจันทร์สิเริ่ม log in แล้ว เพราะว่า log in หลายเทื่อแล้วก็
เออ
log out ตลอด
เออ <laughs> เดี๋ยวนั่งท่าเด้อ
เลยนั่งถ่ายเนี่ยเข้าใจเด้อไปเลยเจ้า
โดยไปเข้าไปนั่งท่ากัน ขายจังไหนนะปิ้งอันนี้
เอา อันละห้าพัน
โอ้ไม่หาพัน
เอาตัวนี้เลย
มาแวะห้านี้ขายจังไหนนะ
หลายราคาเจ้า
เริ่มต้นเท่าไหร่
สามสิบเก้าพัน
ตัวไหนสามสิบเก้า
ตัวน้อยเลยจ้ะ
อืมอันนี้จะเป็นสามสิบเก้า
แม่นสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกเก้าแล้วแต่ขนาดแล้วแต่แบบ
อันนี้เป็นสีน้ำคือกันวะ
แม่นแม่นสีน้ำเหมือนกัน
อันนี้ได้เท่าไหร่ซะ
เจ็ดสิบพันอ่ะ
อันนี้เจ็ดสิบพัน เอาตัวนี้ลดได้เท่าไหร่ไอ
ห้าสิบเก้าพัน
โอเคทิประบายให้เอื้อยได้บอ <laughs>
จับไปนั่งเลยเจ้าเดี๋ยวสีให้
โดยมันมีสีให้พร้อม ถั่วปั่นแซ่บดีพี่น้อง อืม เดี๋ยวเราจะมาระบายสีกันเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นจะเอาสีมาให้เราระบาย เกือบ นี่ตอนนี้พวกเราสิมาระบายสีกัน ทิปเลือกเป็นตัวใดน้องนะ เท่าไหร่อะนะ
เจ็ดสิบพัน
เจ็ดสิบพัน
ของไอ้น้องเท่าใด
เอ้ย ห้าสิบเก้า <laughs> เขาเจ้าให้สีมาให้พร้อม หมดเติมได้ตลอด เดี๋ยวมาเบิ่งผลงานของพวกเราสองคนออกมาสิเป็นแนวใด เนาะ แล้ว แล้วแต่เนาะ เป็นงานศิลปะเนาะ
อ่าฮะ
อุ้ยหนาวเว้ย
หนาวเรามาอยู่ไกล
จักองศาวะ
ซาวองศา
ซาวองศาพี่น้องอยู่นี่น่ะ
นั่งทำไมนั่งดีนั่งสบาย
แล้วแล้วทุกคน นี่ เพิ่นให้สีมาหลายเนาะ ใช้คุ้มขนาดเลย ทาทุกสีเลย ให้จักคะแนนนะ หกสิบห้าพัน เออ ห้าสิบเก้าพัน
เรารุดให้วะ
เออ ลดให้ห้าสิบเก้าพัน
มีต่ออีก
<laughs> ให้จักคะแนนพี่น้องเอ้ย ย้อนวัยเด็กวันเด็กนำกันเนาะ สมัยแต่กี้บ่ได้เล่นได้แบบนี้ได เล่นตุ๊กตาที่เป็นแบบเอาเจี้ย เป็นรูปตุ๊กตา เสื้อผ้า เสื้อผ้าก็เป็นเจี้ยที่ตัด แล้วก็พับ พับเจี้ยลงเป็นบ่า พับแขน พับโต โอ้ ไผเคยเล่น เคยเล่นบ่
เคย
<laughs> ใส่เบิ่งดูเบิ่งดูฮอดไสแล้วน้อ ยังบ่ทันแล้วเทื่อ
ยังพันแล้ว
ผสมสีเก่งอยู่เดะ แต่ว่าอยากเข้มหน่อยหนึ่ง
อยากเข้มนิดนึงเข้มเข้มจางๆเนาะ
สีไข่เพิ่นว่า <laughs>
สีไข่ ออกเป็นเหลืองเสย
เออ นี่พี่น้องเอ้ย ให้คะแนนพวกเราหน่อยนี่ ให้จักคะแนนน้อนี่เนาะ
เกิดมิกกี้เป็นสีแดง
เออ เกือบมิกกี้เมาส์สีแดงโลด
ถุงมือกับสีแดง
<laughs>
กระโปรงสีเขียว
กับสีเขียว เขียวเหลืองแดง ไฟแดงแล้วหนึ่ง <laughs> เออ หนาวหนาว ตอนนี้น่าจะหนาวขึ้นไปหน้า เดี๋ยวเบิ่งก่อนนะ สิริตอนนี้กี่องศา สิบเก้าองศาพี่น้อง ทางบ้านของทุกคนจักองศาเนาะมื้อนี้ หนาวอยู่บ่ น้องละหนาวหนาว เสื้อแขนยาวก็เอาบ่อยู่ ลุ้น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 นำ
ไอ้น้องเอ้ย
ลุ้นนำ
ขี้เล
สวย เอาอย่างมาขี้เหร่ก่อน
ไปโพนโพหน้าอยู่จัน
ช่องน้องพุดทะสอน
ส่องเอ้ยน้องเลยว่ะ สาวลาวใต้วะ
สาวลาวใต้
พุดทะสอนสาวลาวใต้ ฝากติดตามหน่อยเด้อ
<laughs>
ขายเครื่องเก่ง
ขายเครื่องเก่ง เบิ่งผู้สาวน้อยระบายสีพี่น้องเอ้ย งามบ่ งาม น่ารักดี
บ่มีไผย้องนี่ย้องเอากันว่าติ
ตะแดน แล้วแล้วแท้แล้วเป็นบ่บัดนี้
แล้ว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 
ให้ให้น้องทิพย์จักคะแนนเนาะ เอาจักคะแนนดีเต็มสิบ อยากได้จักคะแนน
ให้ห้า
<laughs> ให้ตัวเองห้า แล้วพี่ๆทางบ้านได้ให้น้องทิพย์จักคะแนนของน้องนี่ให้จักคะแนนเต็มสิบนี่ เฮ้
เออมันก็อยากคล้ายๆกันอยู่เด้อล่ะ
บ่ลง เออย้อนแสงหน่อยหนึ่ง ติ๊งติ๊งติ๊งสีสันสวยใส <laughs> เอ มื้อนี้ก็พามาย่างออกกำลังกายนำกันเนาะแล้วก็มาเลาะบึงธาตุหลวงเนาะอันนี้ก็เป็นเขตที่แบบ วัยรุ่นตั้งแต่เด็กน้อยจนถึงผู้ใหญ่เนาะมักพากันมาออกกำลังกายแล้วก็หาแนวกินกิจกรรมเล่นครอบครัวเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวมื้อหน้ามีเวลาเดี๋ยวพามาเบิ่งตอนเช้าเนาะซอกเบิ่งผู้สาวตื่มมื้อนี้ล่ะแม่นมีเวลาน้อยแหน่เพราะรีบแล่นแล้วก็รีบมาระบายสีก็สิรีบกลับเพราะว่าหนาวแรงบ่ไหวเนาะมื้อนี้ก็ดีใจหลายที่ว่าได้พาทุกคนนะมาหลิ้นมาเที่ยวนำกันเนาะแล้วก็ดีใจที่คนเข้ามาคอมเมนต์เด้อตอนนี้น้องเอกกับทิพย์ก็สิได้ขอตัวไปก่อนแล้วเด้อบ๊ายบาย